ข่าวใหญ่ข่าวดังที่กำลังฮือฮาอยู่ในเวลานี้ คือกลุ่มโจรเรียกค่าไถ่ จับตัวอดีตกำนันคนดังเศรษฐีเจ้าของละครสัตว์ช้างน้อยแสนรู้ แห่งอำเภอทับทัน จังหวัดอุทัยธานีตำรวจกองบังคับการตำรวจภูธร 9 นครสวรรค์ต้องระดมกำลังออกล่าพลิกแผ่นดินปะทะกันดุเดือดเลือดท่วมป่า ข่าวออกมาสับสนเพราะมีคนของรัฐระดับ 4-5 เข้ามาเกี่ยวข้องจนถูกตำรวจยิงกลายเป็นปริศนาทำให้ชาวบ้านฉงนสนเท่เบื้องหลังข่าวสับสน และคดีโจรเรียกค่าไถ่ข้อเท็จจริงจะเป็นอย่างไรก่อนที่คดีนี้จะกลายเป็นข่าวใหญ่ทำให้ผู้คนเกิดความสนใจไปทั่วประเทศจนทำให้ผู้เกี่ยวข้องหลายฝ่ายตื่นตัวกันนั้นเหตุการณ์มันเริ่มต้นขึ้นจากมีรถปิกอัพ2 คันบุกเข้าจับตัวนายประทวนหรืออุ๊ดอายุ 60 ปีเศษ อดีตกำนันคนดังเศรษฐีเจ้าของช้างน้อยแสนรู้ ซึ่งเคยเดินทางไปแสดงต่างประเทศสร้างชื่อเสียงเกลียวกล่าวให้กับช้างไทยในความสามารถ นายประทวนหรืออุ๊ดซึ่งชาวบ้านยังเรียกขานกันติดปากว่ากำนันอุ๊ด อดีตกำนันตำบลตลาดอำเภอทับทันจังหวัดอุทัยธานี ได้ถูกคนร้ายไม่ทราบจำนวนบุกเข้าจับตัวที่บ้านพักในตำบลตลุกดูต่อหน้าเมียและลูกๆเหตุเกิดเมื่อเวลา 17 นาฬิกาเศษของตอนเย็นวันที่ 27 ตุลาคม 2529 นับถึงวันที่ตำรวจชิงตัวคืนได้ เมื่อวันที่ 15 พฤศจิกายน 2529 รวมเวลา 19 วันเต็มๆที่กำนันอู๊ดอยู่ในอุ้งมือโจรค่าไถ่ หลังจากกลุ่มคนร้ายบุกจับตัวกำนันอู๊ดไปแล้วก็ทิ้งจดหมายเอาไว้ให้เมียและลูกๆความว่ากลุ่มคนร้ายจับตัวกำนันอู๊ดไปในครั้งนี้ไม่มีจุดประสงค์จะทำร้ายหมายชีวิตแต่ประการใดหากแต่จะนำตัวไปเรียกค่าไถ่ขอให้ญาติอย่าได้นำความไปแจ้งตำรวจเป็นอันขาดเพราะจะทำให้ชีวิตกำนันอู๊ดเหยื่อตัวประกันจะไม่ปลอดภัย และภายหลังจะติดต่อมาอีกแจ้งรายละเอียดให้ทราบเกี่ยวกับการปฏิบัติต่อไปเป็นระยะ การที่กลุ่มคนร้ายบุกจับกำนันอู๊ดอย่างอุกอาจเพื่อประสงค์เรียกค่าไถ่มันไม่ได้เป็นความลับเสียแล้วเพราะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นชาวบ้านต่างเอะอะโวยวายพูดกันวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างกว้างขวางและเรื่องก็ถึงตำรวจในเวลาเดียวกันนั่นเองตำรวจสภ.ทับทันเจ้าของท้องที่โดยการนำของพันตำรวจโทสมศักดิ์รักอาชีพสารวัตรใหญ่ พันตำรวจโทเฉลิมชัยย่องสิงห์สารวัตรสอบสวนพันตำรวจตรีกวีคุ้มแก้ว สารวัตรปราบปรามได้นำกำลังมาสอบปากคำของนางสายทอง ภรรยาของกำนันอุ๊ด พร้อมกันนั้นก็ได้รายงานให้พันตำรวจเอกดำรง อารยวุฒิผู้กำกับการอุทัยธานี ให้ทราบเรื่องราวไปตามลำดับ เมื่อพันตำรวจเอกดำรงผู้กำกับการตำรวจอุทัยธานีทราบเรื่องก็นำกำลังอันประกอบไปด้วยพันตำรวจโทสำริดผ่องหิรัญพันตำรวจโทสากลอินทรเทพรองผู้กำกับการและตำรวจจำนวนหนึ่งไปร่วมสอบสวนถึงเหตุที่กำนันอู๊ดถูกจับตัวไปเรียกค่าไถ่กลายเป็นข่าวเล็กๆทางหน้าหนังสือพิมพ์รายวันหลายฉบับ แต่ไม่ค่อยจะมีใครสนใจนักเพราะมันกลายเป็นเรื่องธรรมดาสำหรับชาวบ้านทั่วไป ในเมื่อเกิดมาเป็นคนไทยสมัยรัฐบาลป๋าเปรม ต้องทำใจให้ได้เนื่องจากคนไทยส่วนใหญ่ยากจนกันทั่วหน้าส่วนคนรวยก็ลำบากอยู่ไม่เป็นสุขถูกคุกคามจากโจรร้าย เป็นเรื่องปกติในยุคสมัยนี้แต่ตำรวจท้องที่สภ.ทับทันไม่ธรรมดาเหมือนที่คิดเพราะว่ากำนันอู๊ด เป็นบุคคลสำคัญของท้องถิ่นเป็นข้าบดีผู้มีฐานะ ผู้คนรู้จักกว้างขวาง เมื่อเป็นข่าวทางหน้าหนังสือพิมพ์แล้วผู้ใหญ่ส่วนกลางคงจะต้องรู้เรื่องถ้าหากว่าตำรวจนิ่งเฉยอะไรมันจะเกิดขึ้นถ้าไม่กระทบกระเทือนถึงเก้าอี้ตำแหน่งที่นั่งอยู่เพื่อไม่ให้เสียชื่อเสียงที่มารับตำแหน่งใหม่ พันตำรวจเอกดำรงอริยวุฒิผู้กำกับการคนเก่งของอุทัยธานีจึงได้สั่งให้ตำรวจท้องที่สภ.ทับทันสอบสวนพยานส่วนทางกองกำกับการตำรวจภูธรอุทัยธานีก็ได้ตั้งหน่วยเฉพาะกิจขึ้นโดยได้มอบหมายให้พันตำรวจโทสำริด ผ่องหิรัญรองผู้กำกับการมือปราบเป็นหัวหน้าชุดพิฆาตล่องแจ้ง จากนั้น พันตำรวจเอกดำรงก็รายงานให้พลตำรวจตรีมหิดลสังคเมฆะผู้บังคับการตำรวจภูธร9นครสวรรค์เพื่อวางแผนติดตามโจรเรียกค่าไถ่ แก๊งที่จับกำนันอุ๊ดโดยที่พลตำรวจตรีมหิดลได้ตั้งหน่วยเฉพาะกิจของกองบังคับการตำรวจภูธร9ขึ้นอีกหนึ่งชุดเพื่อปราบโจรมีพลตำรวจตรีมหิดลผู้การ9เป็นผู้อำนวยการให้รองผู้กำกับแต่ละจังหวัดเป็นหัวหน้าหน่วยหลายวันผ่านไปนับแต่กำนันอุ๊ดถูกกลุ่มโจรจับตัวไปเรียกค่าไถ่ ไม่มีวี่แววว่าตำรวจจะได้รับความร่วมมือกับฝ่ายญาติผู้เสียหาย แต่ทางการสืบสวนทราบว่ากลุ่มโจรได้เรียกร้องค่าไถ่ตัวกำนันอุ๊ด2 ล้านบาทเป็นข้อเสนอแรกการติดต่อระหว่างญาติกำนันอุ๊ดกับกลุ่มโจรดำเนินไปอย่างลับๆโดยที่มีการต่อรองผ่านคนกลางลดราคากันลงมาเรื่อยๆซึ่งทางตำรวจเองก็ไม่สามารถจะเข้าไปยุ่งเกี่ยวอะไรมากนักเพราะฝ่ายญาติเป็นห่วงกำนันอุ๊ดตัวประกันว่า จะไม่ปลอดภัยแก่ชีวิต ต่อมาเรื่องนี้ได้กลายเป็นที่สนใจของนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่ซึ่งพลตำรวจโทแสวงธีรสวัสดิ์ผู้ช่วยอธิบดีกรมตำรวจได้บินด่วนไปประชุมวางแผนร่วมกับกองบัญชาการตำรวจภูธร3โดยมีพลตำรวจตรีดำรงสุขอาราม รองผู้บัญชาการฝ่ายปราบปราม2กองบัญชาการตำรวจภูธร3และพลตำรวจตรีสว่างจินสิทธิ์ผู้บังคับการตำรวจภูธร8พลตำรวจตรีมหิดลสังคเมฆะผู้บังคับการตำรวจภูธร9ร่วมการประชุมที่กองบังคับการตำรวจภูธร8พิษณุโลกเพื่อกวาดล้างโจรเรียกค่าไถ่แก๊งนี้ให้สิ้นซากไปจากพื้นที่รอยเชื่อมระหว่างกองบังคับการตำรวจภูธร8กับกองบังคับการตำรวจภูธร9ก่อนหน้าที่กำนันอุ๊ดเศรษฐีเจ้าของช้างน้อยแสนรู้อำเภอทับทันจังหวัดอุทัยธานีจะถูกจับตัวไปนั้นปรากฏว่า ในพื้นที่กองบังคับการตำรวจภูธร9คือท้องที่สภ.ไผ่สาลีจังหวัดนครสวรรค์เสี่ยกุยนายกสมาคมพ่อค้าอำเภอไผ่สาลีถูกกลุ่มโจรจับตัวไปเรียกค่าไถ่แต่เสี่ยกุยไผ่สาลีไม่ยอมกุยให้ความร่วมมือกับตำรวจญาติได้นำเงินค่าไถ่200,000 บาทไปไถ่ตัวจึงได้รอดชีวิตกลับมานับว่าเป็นการหักหน้าตำรวจของกลุ่มโจรหรือจะเรียกตามภาษาชาวบ้านว่า ตำรวจไผ่สาลีไม่มีน้ำยาก็ความหมายเช่นเดียวกันเพราะปล่อยให้โจรมันเหยียบปากได้ กำนันอู๊ดเศรษฐีเจ้าของช้างน้อยแสนรู้แห่งอุทัยธานีแม้จะมีฐานะเป็นข้าหบดีผู้มั่งคั่งของท้องถิ่นก็มีเพียงทรัพย์สมบัติอสังหาริมทรัพย์ที่ทางบ้านช่องและเรือกสวนไร่นาไม่ได้มีเงินสดเป็นล้าน ดังที่สายตาชาวบ้านเข้าใจดังนั้นการต่อรองลดราคากับกลุ่มโจรเรียกค่าไถ่ จึงยืดระยะเวลาซึ่งในขั้นนี้ตำรวจสืบทราบมาแล้วแน่ชัดว่า กลุ่มโจรมีการประสานงานกันเป็นขั้นเป็นตอนโดยที่คนกลางซึ่งเป็นตัวเชื่อมอยู่ที่สระบุรีและบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์การสืบสวนของตำรวจเริ่มกระชับใกล้ตัวเข้ามาทุกขณะ เพราะโจรเรียกค่าไถ่แก๊งนี้มีอยู่ในสารระบบตำรวจ ทางกองบังคับการตำรวจภูธร 9 จึงได้ประสานงานกับกองบังคับการตำรวจภูธร 8 ซึ่งพลตำรวจตรีสว่างจินสิทธิ์ผู้บังคับการตำรวจภูธร 8 ได้เรียกตัวพันตำรวจโทชัดคงเมืองรองผู้กำกับการมือปราบเพชรบูรณ์ผู้ชำนาญในพื้นที่ พันตำรวจโทอเนกเอี่ยมโอภาสสารวัตรใหญ่วิเชียรบุรีและพันตำรวจโทเสรีเลิศวิไลสารวัตรสภ.บึงสามพันเจ้าของท้องที่ให้ร่วมกับพันตำรวจโทสำริดผ่องหิรันหัวหน้าชุดพิฆาตล่องแจ้ง ออกสืบสวนหาตัวประกัน และที่ซ่อนของแก๊งโจรเรียกค่าไถ่โดยจับตาดูความเคลื่อนไหวของบุคคลกลุ่มหนึ่งอยู่เงียบๆแต่แล้วเหตุการณ์อันซับซ้อนสับสนก็เกิดขึ้นเมื่อตอนเย็นของวันที่ 14 พฤศจิกายน 2529 พันตำรวจโทเสรีเลิศวิไลสารวัตรสภ.บึงสามพันรับแจ้งว่ามีคนถูกยิงตายบนถนนสายสระบุรีลมสักกิโลเมตรที่ 149 ถึง 150 ตำบลหนองแจงจึงได้นำกำลังตำรวจไปที่เกิดเหตุพบรถปิกอัพหมายเลขทะเบียนบใบไม้ 0875 เพชรบูรณ์เป็นรถปิกอัพนิสสันกระบะจอดอยู่ข้างถนนชายฉกรรจ์กลุ่มหนึ่งซึ่งประกาศตัวว่าเป็นตำรวจหน่วยเฉพาะกิจจากกองกำกับการตำรวจอุทัยธานีซึ่งนำโดยพันตำรวจโทสำริดผ่องหิรันรองผู้กำกับการอุทัยธานีเป็นหัวหน้าได้เข้าควบคุมสถานการณ์เอาไว้โดยมีการควบคุมตัวชายสองคนเอาไว้ และช่วยกันหามร่างของผู้หญิงซึ่งเข้าใจว่าถูกกระสุนปืนตายแล้ว นำส่งโรงพยาบาลหนองไผ่การสอบสวนต่อมาทราบว่าผู้หญิงที่ถูกยิงนั้นเธอมีชื่อว่านางยุรีอายุ 45 ปีเป็นข้าราชการ C5 ตำแหน่งหัวหน้าสถานีอนามัยหนองแจงอำเภอบึงสามพันนั่นเองส่วนชายฉกรรจ์สองคนที่ถูกคุมตัวคนแรกชื่อนายจิมหรือสวัยอายุ 42 ปีบ้านอยู่โคกสำโรงจังหวัดลพบุรีกับนายพินอายุ 35 ปีเศษบ้านอยู่ตลาดทรัพย์สมอทอดอำเภอบึงสามพันรายละเอียดของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตำรวจหน่วยเฉพาะกิจกองกำกับการอุทัยธานีได้เดินทางไปติดตามโจรเรียกค่าไถ่กำนันอุ๊ดมาถึงบึงสามพันซึ่งหนึ่งในจำนวนคนทั้งสามที่ขับรถเปียบคันดังกล่าวออกมาคือนายสวัยหรือจิมจากการสืบสวนถูกระบุว่า เป็นหัวหน้าแก๊งโจรเรียกค่าไถ่ส่วนนายยุพินกับนางยุรีเจ้าของรถเป็นสามีภรรยากันเมื่อรถปิกอัพเคลื่อนออกมาจากสถานีอนามัยหนองแจงโดยมีนางยุรีเป็นคนขับและนายพินสามีนั่งเคียงรวมทั้งนายสมัยหรือจิมซึ่งเป้าหมายที่ตำรวจติดตามมานั่งรวมกันอยู่ด้านหน้า เหตุการณ์สับสนไปหมด ไม่มีใครให้คำตอบได้แน่ชัดว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่คนทั้งสามคือนางยุรีที่ถูกยิงบาดเจ็บสาหัสซึ่งตอนแรกเข้าใจว่าตายและนายสวัยกับนายพินที่นั่งมาในรถปิกอัพคันนั้นได้ตกเป็นผู้ต้องหาของตำรวจในข้อหาร่วมกันจับตัวกำนันอู๊ดเรียกค่าไถ่การขยายผลดำเนินต่อไปอย่างต่อเนื่อง กระทั่งเวลา 23 นาฬิกาเศษของคืนวันเดียวกันนั่นเอง ตำรวจหน่วยเฉพาะกิจของกองบังคับการตำรวจภูธร 9ได้โอบล้อมเข้าหมู่บ้านนิคมเขาเจ็ดลูกในท้องที่กิ่งอำเภอทับคล้อจังหวัดพิจิตรซึ่งการขยายผลพาดพิงถึงแหล่งชุมโจรที่คุมตัวประกันโดยที่ฝ่ายตำรวจได้ใช้นายสวัยกับนายพินที่ถูกตำรวจจับได้เป็นผู้นำทางเพื่อติดต่อเจรจากับกลุ่มโจรให้คืนเหยื่อตัวประกันแผนการจู่โจมของตำรวจพลาดเป้าหมาย เพราะนายสวัยกับนายพินซึ่งนำตำรวจเข้าไปยังนิคมเขาเจ็ดลูกถูกกลุ่มโจรยิงถล่มด้วยอาก้าตายทั้งสองศพก่อนที่กลุ่มโจรจะพาเหยื่อตัวประกันหนีบุกป่าต่อไป หลังปะทะกับตำรวจอย่างรุนแรงดุเดือดเลือดท่วมทุ่งเวลาผ่านไป2 ชั่วโมงเศษจนเวลา 01:00 นของคืนวันใหม่ที่ 15 พฤศจิกายน 2529 การแกะรอยชิงตัวประกันตำรวจได้ติดตามไปอย่างกระชั้นชิด จนเข้าเขตบ้านดงแขวงหมู่ที่ 6 ตำบลท่าข้ามอำเภอชนแดนในพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์ซึ่งเป็นเขตติดต่อกับจังหวัดพิจิตรจึงได้ตามทันกันพอดีการปะทะระหว่างตำรวจกับกลุ่มโจรดำเนินไปอย่างดุเดือดเลือดพล่านอีกครั้งหน่วยเฉพาะกิจจากกองบังคับการตำรวจภูธร 9 ซึ่งมีกำลังจากนครสวรรค์และอุทัยธานี กับตำรวจเพชรบูรณ์ได้วางกำลังโอบตรึงเอาไว้จนถึงเวลา 6 โมงเช้าจึงเข้าเคลียร์พื้นที่ ที่นี่เองตำรวจประสบความสำเร็จในการติดตามตัวประกันหลังจากที่เหน็ดเหนื่อยตรากตรำกันอย่างหนักหน่วงทั้งคืนทั้งวันเมื่อได้พบกับกำนันอุ๊ดเหยื่อค่าไถ่นอนหลบกระสุนปืนอยู่ใต้ต้นไม้ซึ่งมีหญ้าคอมมิวนิสต์ขึ้นสูงท่วมหัว จึงได้นำตัวออกมาท่ามกลางเสียงร่ำไห้โฮของกำนันอุ๊ดเหมือนตายแล้วเกิดใหม่บริเวณนั้นตำรวจเข้าเคลียร์พื้นที่พบศพคนตายทราบชื่อต่อมาว่านายสำริดอายุ 35 ปีเศษเป็นราษฎรในกิ่งอำเภอทับคล้อจังหวัดพิจิตรถูกกระสุนปืนของตำรวจนอนตายอยู่ข้างก่อหญ้าพร้อมด้วยอาวุธปืนอาก้าคู่มือ กระสุน 160 นัด รวมทั้งโซ่และเครื่องใช้ในการเดินป่าหลายรายการซึ่งกำนันอุ๊ดเหยื่อตัวประกันได้ยืนยันว่าศพของนายสำริดเป็นส่วนหนึ่งในจำนวน4โจร ที่เฝ้าตัวกำนันอุ๊ด และต่อมาตำรวจได้นำตัวกำนันอุ๊ดเหยื่อค่าไถ่ ไปดูศพของนายสวัยกับนายพินที่วัดหมู่บ้านนิคมเขาเจ็ดลูกกิ่งอำเภอทับคล้อซึ่งถูกพวกเดียวกันยิงตาย กำนันอุ๊ดก็ยืนยันว่าทั้งสองเป็นแก๊งโจรค่าไถ่ โดยเฉพาะนายสวัยเป็นหัวหน้าแก๊ง ทางฝ่ายนางยุรีอายุ 45 ปี ข้าราชการ 45 หัวหน้าสถานีอนามัยหนองแจงซึ่งถูกกระสุนปืนของตำรวจยังไม่ตายถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลในกรุงเทพตำรวจต่างปิดข่าวกันเงียบ รวมทั้งการตายของนายสวัยนายพินและนายสำลิดอีก3คนที่เกี่ยวข้องกับแก๊งโจรเรียกค่าไถ่ ทำให้เกิดความสับสนและสงสัยต่อประชาชนทั่วไปเพราะมันเป็นลักษณะการผิดวิสัยที่ตำรวจจับโจรร้ายระดับเขตได้แล้ว ไม่เปิดแถลงข่าวโชว์ผลงานต่อสื่อมวลชนเหมือนที่กรมตำรวจปฏิบัติกันทั่วไป ข่าวนางยุรีถูกยิงถูกประชาชนวิพากษ์วิจารณ์กันว่า ตำรวจทำเกินเหตุผลที่ตามมาก็กลายเป็นผลลบต่อภาพพจน์ของตำรวจเพราะนางยุรีเองก็ไม่ใช่หมูเหมือนที่คิดเนื่องจากผู้ถูกกล่าวหาพัวพันกับแก๊งโจรเรียกค่าไถ่รายนี้นอกจากจะเป็นข้าราชการ 45 แล้วยังมีญาติเป็นผู้พิพากษาหัวหน้าศาลอีกทั้งมีน้องชายเป็นนายตำรวจ และลูกสาวก็เป็นพยาบาลอยู่กรุงเทพนางยุรีจึงกลายเป็นหมูกระดูกที่ทางตำรวจเองก็หนักใจความขัดแย้งระหว่างสายงานตำรวจกับสายงานบังคับบัญชาของนางยุรีระดับท้องถิ่น ได้เกิดขึ้นอย่างเงียบๆเมื่อทางปกครองไม่ยอมรับการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจซึ่งทางตำรวจเองก็ยืนยันอย่างหนักแน่นว่า ได้มีการประสานงานกันมาตลอดมีพยานหลักฐานระบุว่านางยุรีหัวหน้าอนามัยสถานีหนองแจมีส่วนพัวพันกับโจรเรียกค่าไถ่อย่างแน่นอน พันตำรวจเอกนำรงอารยวุฒิผู้กำกับการคนเก่งอุทัยธานีได้เปิดเผยว่าแพทย์พยาบาลเขาก็รักษาจรรยาบรรณที่จะสงวนชีวิตคนไข้หนังสือพิมพ์และสื่อมวลชนก็รักษาจรรยาบรรณที่จะให้เกิดความเป็นธรรมขึ้นในสังคมตำรวจก็มีหน้าที่รักษากติกาของประชาคม เพื่อให้กฎหมายศักดิ์สิทธิ์คดีนี้ผมต้องหมดเงินหมดทองส่วนตัวเป็นค่าสายค่าติดตามสืบหาตัวประกันผมหวังว่าเรื่องที่เกิดขึ้นมีปัญหาภายหลังตำรวจเราทำถูกต้องแล้วนี่คงจะทำให้ประชาชนเข้าใจ ขอให้คุณทำหน้าที่อย่างตรงไปตรงมาตามข้อเท็จจริงที่คุณได้รู้ได้เห็นนะครับเราจะมีการแถลงข่าวอีกครั้งหลังจากที่จับตัวผู้ต้องหาที่เหลือได้แล้ว ผู้ต้องหาคือนายศักดิ์ที่จับได้คนแรกให้การภาคเศษเราก็สืบจนรู้ว่าโจรแก๊งนี้ จับกำนันอู๊ดไปไว้ในพื้นที่เขาเจ็ดลูกรถที่ใช้เป็นพาหนะหนึ่งในจำนวน2คันเป็นรถของคุณยุรี เราก็ส่งสายเข้าประกบตัวไว้ประสานงานกับตำรวจท้องที่เช็คประวัติซึ่งพันตำรวจโทชัดคงเมื่อรองผู้กำกับการเพชรบูรณ์ และพันตำรวจโทอเนกเอี่ยมโอภาสสารวัตรใหญ่วิเชียรบุรี รู้เรื่องนี้ดีคุณยุรีมีสามีคนแรกและคนที่สองกระทั่งในพินหรือไอ้เปียกไอ้โดเด็กหนุ่มคนนั้นเป็นสามีคนที่สามมันเป็นการบังเอิญขณะที่เราวางจุดเอาไว้คุณยุรีก็ขับรถผ่านในสวัยกับในพินสามีออกมา เรารู้หมดแล้วว่าอะไรเป็นอะไร แต่เรายังจับไม่ได้เพราะยังไม่ทราบที่อยู่ของตัวประกันเมื่อคนทั้งสามขับรถผ่านมาจุดนั้น ตำรวจก็สั่งให้หยุดคุณยุรีกลับกระชากเกียร์ชิ่งหนีพร้อมกับนายสวัย ใช้ปืนยิงเข้าใส่เพื่อฝ่าด่าน จึงเกิดปะทะกันขึ้นคุณยุรีถูกปืนแต่นายสวัยกับนายพินเราจับเป็นได้นำมาขยายผลและพาคนทั้งสองไปพบที่ซ่อนตัวประกันเขาเจ็ดลูกฝ่ายกลุ่มโจรเมื่อเห็นคนทั้งสองนำตำรวจไป จึงยิงปืนเข้าใส่คงเข้าใจว่าเพื่อนหักหลังเพราะเราให้นายสวัยกับนายพินเดินนำหน้าไปก่อนตอนนั้นเป็นเวลากลางคืนประมาณ5 ทุ่มเศษเมื่อนายสวัยกับนายพินถูกซันโวจากเพื่อนร่วมแก๊งก็เกิดการปะทะกับตำรวจกลุ่มคนร้ายพาตัวประกันหนีไปประมาณ2 ชั่วโมงเศษตำรวจตามไปทันที่บ้านดงแขวงตำบลท่าข้ามเขตชนแดนจะมีการปะทะกันอีกเราช่วยเหยื่อตัวประกันออกมาได้ ส่วนคนร้ายตายหนึ่งคือนายสำริด พร้อมปืนอาก้ากระสุน160 นัดอุปกรณ์เดินป่าเพียบส่วนพวกที่เหลือเราก็ตามกันต่อไป กำนันอู๊ดเหยื่อตัวประกันให้การว่ากลุ่มที่คุมตัวมี4 คนมักจะย้ายที่ซ่อนตัวอยู่เสมอ โดยมีนายสวัยเป็นผู้ส่งเสบียงให้ รวมทั้งคุณยุรีกับนายยุพินร่วมมาด้วยทุกครั้งเมื่อผู้เสียหายเขายืนยันมาอย่างนี้ ก็ต้องสอบพยานให้รอบคอบก่อนจะอายัดตัวเพราะคุณยุรีเป็นข้าราชการกลุ่มโจรเรียกค่าไถ่แก๊งนี้ มีนายสวัยหรือจิมเป็นหัวหน้าเป็นแก๊งเดียวที่จับตัวเสี่ยกุยไพศาลีและมีคดีจับตัวเสี่ยอา ที่วิเชียรบุรีเมื่อปี 2522 หัวหน้าแก๊งมีพรรคพวกมากมีนิสัยเรียบๆไม่ดื่มเหล้ามักจะฝังตัวอยู่ตามชนบทคบกันธรรมดา ไม่มีใครรู้เลยว่าไอ้ไหวมันจะกลายเป็นหัวหน้าโจรไปได้ นับว่าเป็นความพยายามของตำรวจที่สามารถชิงตัวประกันเหยื่อค่าไถ่กลับคืนมาได้โดยปลอดภัยคดีนี้ ก็ต้องขอปรบมือดังๆให้กับตำรวจผู้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการติดตามล่าโจรเรียกค่าไถ่แก๊งนี้ทุกท่าน ด้วยความจริงใจสัก107,000 ครั้งโจรมันอยู่เหนือกฎหมายไม่ได้ ไม่ว่ามันจะยิ่งใหญ่อย่างไรก็ตาม ถ้าหากมีตำรวจที่ปฏิบัติหน้าที่อย่างไม่เห็นแก่ความเหน็ดเหนื่อยเหมือนตำรวจชุดนี้ทุกท่านแล้ว บ้านเมืองคงจะสงบสุขชาวประชาคงจะนอนตาหลับกันทั่วหน้า ครับ นี่ก็คือเรื่องราวในอดีตที่เกิดขึ้นที่เราได้นำมาเล่าสู่กันฟังหวังว่าเรื่องนี้จะเป็นอุทาหรณ์ต่อท่านผู้ฟังไม่มากก็น้อย และสำหรับเรื่องนี้ทุกท่านฟังแล้วมีความคิดเห็นยังไงคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ